ภูมิใจไทยถอนตัวเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะถือเป็นเรื่องที่วันนี้เมย์คุยกับนักการเมืองคุยกับผู้รู้หลายๆท่านเขาประเมินด้วยความเคารพจริงๆวันนี้คำถามที่ถามมันมีเหตุและผลว่านายกต้องรับผิดชอบไหมแต่อยู่ๆจากเรื่องคลิปเสียงของคุณเซนกับท่านนายก
ค่ะ ค่ะ
มันกลายไปว่าก่อนหน้านี้นายกก็เจอมรสุมอีกลูกหนึ่งกรณีที่คุณพ่อไปประกาศว่ามหาดไทยจะต้องเป็นของรัฐบาล
อืม ค่ะ
ปรากฏว่าคุณเนวินเอาขออภัยคุณอนุทิน
ค่ะ
เขาก็ประกาศชัดว่าเขาไม่ให้และพร้อมเป็นรัฐเป็นฝ่ายค้าน
ใช่ เป็นฝ่ายค้าน
เปิดอุ้ยพูดแล้วขนลุกจริงอะ มันเกิดอะไรขึ้นเรื่องการเมืองทำให้ขนลุกได้ภูมิใจไทยแถลงแล้วฮะนี่ไม่อ่านเต็มๆเปิดภาพของท่านอนุทินขึ้นมาหน่อย
ค่ะ อันนี้เป็นแถลงการของพรรคภูมิใจไทยวันนี้ออกมาเมื่อช่วงค่ำ ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบนาที
นี่
สองทุ่มสี่สิบ ที่ผ่านมาเลยเนี่ยนะคะหนังสือแถลงการของภูมิใจไทยอย่างเป็นทางการออกมาบอกว่ากรณีการโทรศัพท์เจรจาระหว่างนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีกับสมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชาซึ่งมีผลกระทบต่ออธิปไตยดินแดนผลประโยชน์ของประเทศไทยและกองทัพไทยตามที่ประชาชนได้รับทราบแล้วนั้นพรรคภูมิใจไทยขอเรียนว่ากรรมการบริหารพรรคภูมิใจไทยได้ประชุมพิจารณาถึงกรณีที่เกิดขึ้นและมีมติให้พรรคภูมิใจไทยถอนตัวออกจากการร่วมรัฐบาลทั้งนี้รัฐมนตรีของพรรคภูมิใจไทยทุกคนได้ส่งใบลาออกต่อนายกรัฐมนตรีซึ่งจะมีผลพรุ่งนี้นะคะคือ
โอ้โห
สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป
เม นั่นหมายความว่าเขาไม่ได้พูดเรื่องมหาดไทย
เขาไม่ได้พูดแล้วมันเลยไปแล้ว
เขากำลังพูดเรื่องการออกร่วมเพราะเรื่องคลิปเสียง
ถอนตัว ใช่ค่ะ
เอาละสิฮะแล้วมีต่อไหมเม
ใช่ค่ะ บอกพรรคภูมิใจไทยขอเรียกร้องให้นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีแสดงความรับผิดชอบต่อการทำให้ประเทศไทยต้องเสียเกียรติภูมิ
โอ้โหแรงมาก
ศักดิ์ศรีของชาติประชาชนและกองทัพพรรคภูมิใจไทยพร้อมจะร่วมมือกับประชาชนชาวไทยสนับสนุนกองทัพและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติภารกิจเพื่อธำรงรักษาอธิปไตยดินแดนและประโยชน์ของประเทศไทยทุกวิถีทางอย่างสุดกำลัง สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หนังสือนี้เพิ่งจะออกมาเมื่อ สองทุ่มสี่สิบ นาทีที่ผ่านมานี่เองค่ะ
โหพูดแล้วขนลุกมากเลย
อืม
แสดงว่าเรื่องคลิปเสียงโทษนะวันนี้ผมถามทางออนไลน์โอ้โหออนไลน์เข้ามาดูเยอะมากเลยนะฮะ กำลังถามคุณผู้ชมว่าท่านนายกรัฐมนตรีควรรับผิดชอบไหม
ค่ะ
ไม่ได้ถามเองเดี๋ยวจะบอกว่ามันมีต้นสายปลายเหตุและอย่างภูมิใจไทยนี่คือสิ่งที่กำลังสะท้อนให้เห็นถูกไหม
อืม ใช่ค่ะ
ว่าทั้งหมดนี้ภูมิใจไทยหนุนกองทัพ และประกาศอย่างชัดเจนว่าพิจารณากับเรื่องที่เกิดขึ้นถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลรัฐมนตรีภูมิใจไทยทุกคนส่งใบลาออกต่อนายกมีผล สิบเก้า มิถุนา
พรุ่งนี้
เราจะคือตัวพรรคภูมิใจไทยบอกขอเรียกร้องให้คุณแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีแสดงความรับผิดชอบ
ใช่ค่ะ
คำถามวันนี้ขึ้นทางออนไลน์ทุกช่องทางขนลุกมากจริงๆฮะเนี่ยเล่าไปเล่ามา ท่านคิดว่านายกรัฐมนตรีควรรับผิดชอบหรือไม่ รับผิดชอบคือลาออก
ใช่ค่ะ
กับไม่ต้องรับผิดชอบเพราะการเจรจาคืออะไรนะครับเมที่ท่านนายกบอก
คือการเจรจามันเป็นเทคนิคการพูดคุย
เพราะฉะนั้นท่านว่ายังไง ขณะเดียวกันวันนี้ลุงเนวินก็ขึ้น Facebook เหมือนกันคุณเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอ่ะเปิดเลยจ้ะมาหรือยังจ๊ะ นี่ฮะเอาเต็มๆก็ได้ของลุงเนวิน ลุงเนวินเขียนว่าตัวเป็นไทยใจไม่เป็นทาส
อืม
เห็นไหมฮะ ขณะที่คุณอนุทินเมื่อตอนบ่ายโมงครึ่ง เก็บของจริงๆเออมันมีสัญญาณนะ
ใช่ค่ะ
ปรากฏว่าไม่มีภาพ ทีมงานขนของออกมาจากห้องคุณเนวิน
ใช่ ค่ะ
แล้วคุณผู้ชมดูฮะ นี่ถ้าคู่กันกับแถลงของภูมิใจไทยค้างเอาไว้สักนิดหนึ่งก็ได้จ้ะคู่กับแถลงภูมิใจไทยที่ว่าถอนตัวเรียบร้อยแล้วปรากฏบ่ายโมงครึ่งท่าทีคุณอนุทินผมก็ไม่เคยเห็นแกจะแข็งขนาดนี้นะ
อืม ใช่ค่ะ
ปกติเนี่ยแกออมชอมคุณอนุทินถูกไหมฮะ ปรากฏคุณอนุทินก็พูดชัดเจนเรื่องกรณีเพราะตอนนั้นนักข่าวถามเรื่องที่ว่าจะคืนกระทรวงมหาดไทยไหมคุณอนุทินตอบว่ายังไงครับ
อืม ใช่ค่ะ คือคุณอนุทินบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยการขนของออกจากห้องทำงานถือเป็นการปิดประตูเจรจาไหมผู้สื่อข่าวไปถามนะคะคุณอนุทินบอกว่าได้คุยกับคุณหมอพรหมินทร์ซึ่งเป็นเลขาธิการนายกรัฐมนตรีชัดเจนแล้วว่าเราคงไม่เปลี่ยนอะไรและคุณหมอพรหมินทร์ได้ย้ำเงื่อนไขของพรรคเพื่อไทยว่าเป็นแบบนี้เมื่อถามคุณอนุทินตอบว่าต้องคุยกับนายกอีกไหมคุณอนุทินบอกว่ายังไม่ได้คุยกับนายกค่ะและเมื่อวานคุณหมอพรหมินทร์ก็ได้มาในนามพรรคเพื่อไทยคืออย่างนี้เมื่อวานเนี่ยมีข่าวว่าตอนบ่ายสามค่ะมีการเข้าพบคุณอนุทินเรียกคุณอนุทินมาเข้าพบแล้วคุณหมอมิ้งซึ่งเป็นคุณหมอพรหมินทร์เนี่ยเป็นเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้มีการคุยกับทางด้านคุณอนุทินบอกให้เวลา
อืม
สี่สิบแปด ชั่วโมงบอกว่าเราขอกระทรวงมหาดไทยคืนเพื่อจะแลกกับกระทรวงสาธารณสุขบวกหนึ่งตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณอนุทินก็เลยบอกว่าจุดยืนผมชัดเจนไม่ต้องรอถึง สี่สิบแปดชั่วโมงผมยืนยันเลยว่าผมพร้อมเป็นฝ่ายค้าน
นี่ และขณะเดียวกันเมื่อไปจี้ถามคุณอนุทินว่าต้องเคลียร์ใจอะไรกับนายกไหมคุณอนุทินบอกไม่มีอะไรต้องเคลียร์ใจเพราะมันเป็นข้อตกลง
อืม ใช่ค่ะ
คือพูดง่ายๆคือไม่ให้อ่ะถูกไหมเพราะข้อตกลงถ้าผมเข้าใจเองคุณจะดึงมาร่วมรัฐบาลก็คุณบอกแล้วจะต้องเป็นมหาดไทยเพราะฉะนั้นมันคือข้อตกลงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
แสดงว่าน้ำเสียงคุณอนุทินมันชัดมาตั้งแต่บ่ายแล้ว
อืม
แต่ใครจะนึกว่าพอมาเจอคลิปฮุนเซนเข้าไป
ค่ะ
ปึ้งเลย
อืม
อันนี้ออกเดี๋ยวค่อยมาดูคะแนนว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยจะอยู่ต่อไปได้ไหมเพราะบางคนบอกว่าถ้าสมมติไม่คืนมหาดไทยเขาก็เอาภูมิใจไทยออกแต่ภูมิใจไทยไม่พูดเรื่องมหาดไทย
ค่ะ
ภูมิใจไทยพูดกระแสชาติวันนี้เลย ไม่ธรรมดานะอันนี้จากใจเลยอนุทินชาญวีรกูลฟังเสียงหน่อยฮะ
เก็ เราก็บอก อะไรอะ ท่าทีเราไปแล้วไงใช่ไหม
การขนของเป็นการปิดประตูเจรจาแล้วใช่ไหมคะจะไม่มีการพูดเรื่องนี้แล้ว
ก็มันก็คุยกับท่านท่านพรหมินทร์ชัดเจนแล้วนะครับว่าว่า ว่าเรา คงไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับ แล้วก็ท่านพรหมินทร์ท่านก็บอกมาแล้วว่าก็ เงื่อนไขของทางพรรคเพื่อไทยก็เป็นแบบนี้
ต้องต้องคุยกับนายกอีกสักสักครั้งไหมคะถ้าถ้ามีโอกาสจะคุยกันอีกไหมคะเพราะเดี๋ยววันนี้ต้อง
ไม่ดีเหรอ
ที่วันนี้เจอจะมีการพูดคุยกันอีกรอบไหมคะ
เจอกัน
ผมยังไม่ได้คุยอะไรกับท่านเลยเพราะว่าเมื่อวาน ท่านเลขาธิการมาก็มาในนามพรรคพรรคเพื่อไทย ก็มาไม่รู้ในนามในนามหัวหน้าพรรคหรือในนามใคร
หมายถึงวันนี้ที่จะประชุมร่วมกันเนี่ยค่ะ
พูดแล้วเรื่องเก็บเก็บของทำไมรู้เรื่องด้วย
อ๋อก็มีภาพด้วย
ผมสั่งไม่ให้มันเสียเวลาไง แต่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มาเปลี่ยนเสื้อเดี๋ยวต้องไปประชุมหมดยังยังเป็นรัฐมนตรีอยู่ตอนนี้
ไม่แล้วแล้วเดี๋ยวจะจะมีการพูดคุยกับท่านนายกไหมคะที่จะเจอกันที่ประชุมเนี่ยค่ะ
ไม่นี่มันนี่ประชุมนี่ประชุมมันอยู่ อยู่ที่ท่านน่ะ
จะจะทำหน้ากันยังไงคะในในที่ประชุม
จะไม่
ยกมือไหว้ปกติเหมือนปกติบอกแล้วส่วนตัวไม่มีอะไร
คุณผู้ชมครับและปรากฏว่าวันนี้หลังจากที่ภูมิใจไทยไม่อยู่แล้วเนี่ยนะฮะอยากให้คุณผู้ชมดูในส่วนของสัดส่วนคะแนนเสียงว่าฝ่ายรัฐบาลจะยังไงแล้วพรุ่งนี้จะมีพรรคอื่นถอนอีกไหมประชาธิปัตย์ยังนิ่งๆนะปกติเนี่ยประชาธิปัตย์ต้องไวแล้วนะเรื่องแบบนี้เนี่ยนะฮะ
ส่วนตัว
แต่วันนี้ยังอยู่
อืม
อ้าวดูเพจตารางคะแนนหน่อยสิแล้วเดี๋ยวอธิบายให้คุณผู้ชมดูสักนิดหนึ่งคุณผู้ชมฮะนี่เมย์เป็นยังไงครับ
เออตอนนี้นะคะเพจที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยก็คือว่าเป็นเพจที่ถ้าไม่มีภูมิใจไทยในฝั่งของรัฐบาลแล้วนะคะรัฐบาลตอนนี้ก็จะมีสองร้อยหกสิบเอ็ดเสียงค่ะซึ่งก็ต้องถือว่าเกินกึ่งหนึ่งมาไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ
กึ่งหนึ่งมันเท่าไหร่เมย์
กึ่งหนึ่งมัน
นี่นี่มีมีในรายละเอียดเมื่อกี้นี้ที่เมย์ให้พี่ดูเพราะปกติแล้วเนี่ยตอนนี้ปัจจุบันสสเหลือสี่เก้าห้าถูกไหมฮะ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะเต็มสภาณตอนนี้เหลือสี่ร้อยเก้าสิบห้าคนองค์ประชุมกึ่งหนึ่งคือสองร้อยสี่สิบแปดคนเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะต้องบอกว่าเกินกึ่งหนึ่งมาไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะก็คือประมาณสิบสามที่นะคะในขณะที่ถ้าเกิดฝ่ายค้านภูมิใจไทยออกไปแล้วนะคะก็จะมีฝั่งพรรคประชาชนหนึ่งร้อยสี่สิบสองภูมิใจไทยเจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบเอ็ดนี่คือมาจากหกสิบเก้าเดิมที่เป็นสสภูมิใจไทยและมีสสที่มาฝากใจไว้กับภูมิใจไทยอีกสองคนนะคะมีพรรคพลังประชารัฐสิบเก้ามีพรรคไทยสร้างไทยหนึ่งแล้วก็มีทางด้านของพรรคเป็นธรรมคุณกนวีสืบแสงอีกหนึ่งเป็นสองร้อยสามสิบสี่เสียงด้วยกันค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ยังรอดถ้าใช้เสียงเกินกึ่งหนึ่งแต่ประเด็นคือมันรอดแบบปริ่มน้ำ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
จนกระทั่งมีข่าวคราวว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณผู้ชมฮะอาจจะมีการไปดึงเอา งูเห่าใช่ไหมเมย์
ใช่แต่ตอนนี้ต้องบอกว่าฝั่งรัฐบาลต่อจากเพื่อไทยหนึ่งร้อยสี่สิบสองเสียง
เขารวมกล้าทำไปหรือยังนะในผังนี้อ๋อรวมแล้ว
เขารวมกล้าทำไปแล้วค่ะก็คือสามสิบเอ็ดเสียงสามสิบเอ็ดเสียงจากกล้าทำนี่ก็มาจากสสของกล้าทำยี่สิบหกบวกกับอีกห้าคนที่ปันใจมาอยู่กับกล้าทำแล้วก่อนหน้านี้นะคะแต่จริงๆแหละเขาก็บอกว่าต้องไปดูที่รวมไทยสร้างชาติด้วยเพราะว่ารวมไทยสร้างชาติตอนนี้ก็มีปัญหาในพรรคของตัวเองที่ทางด้านคุณสุชาติชมกลิ่นเนี่ยมีการรวมกลุ่มสสสิบแปดสสจะขับไล่คุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าแบ่งครึ่งฟากของรวมไทยสร้างชาติออกมาเนี่ยอันนี้น่าสนใจ
เออ อื ม อืม คุณผู้ชมครับแล้วพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับนายกอุ๊งอิ๊งเนี่ย
อืม
ภูมิใจไทยไวมากเลย
อืม
คือถ้าเป็นแหมเราไม่อยากเรียกว่าเกมการเมืองแต่ประเด็นก็คือวันนี้คุณอนุทินเนี่ยแกเสียงแข็งมาว่าแกไม่คืน
ใช่
แล้วแกก็พาไปห้องทำงานเลยนะ
ค่ะ
มันก็สอนนัยยะตั้งแต่บ่ายแล้วแต่ไม่นึกว่าอยู่แกถอนเลยคือถอน พูดง่ายๆคือถ้าสมมติคุณทักษิณจะเอาคืนคือมันต้องยอมรับว่าคุณทักษิณพูดเรื่องนี้ถูกไหมฮะ เสียหนูออกเองเลย
ค่ะ
ล่าสุดให้ดูภาพในห้องหน่อยคราวนี้เพราะเมื่อกี้เห็นตอน ของเยอะไหมไม่เยอะมั้งสำหรับคุณอนุทินน่ะ ใช่ไหม
ค่ะ
เห็นบอกว่าวันนี้เนี่ยเจ้าตัวพาไปดูเลยนะครับและตอนที่ปล่อยเปิดห้องคือคุณอนุทินเนี่ยบอกว่าจังหวะที่เปิดห้องทำงานคุณอนุทินตกใจเนื่องจากตู้ปลามังกรน้ำเปลี่ยนสีจากสีขาวเป็นสีเขียวถามคุณอนุทินบอกคุณอนุทินเกิดอะไรขึ้นคุณอนุทินบอกอาเพศลงเห็นป่ะนี่ สไตล์คนปณีประนอม
เออ
แต่เออเฮ้ยน้ำเปลี่ยนจริงๆอ่ะ มันเป็นสีเขียวอ่ะ
เออมัน
เฮ้ย คุณอนุทินบอกมันคือสีขาวแต่ว่ามันเพิ่งเปลี่ยนสี
สีไฟหรือเปล่า
อาเพศมันลงคุณอนุทินพาเดินดูโต๊ะทำงานและเอกสารวางเต็มโต๊ะพร้อมกับบอกเดี๋ยวรอให้คนใหม่เข้ามาเซ็นแสดงว่าชัดตั้งแต่บ่ายแล้วว่ายังไงก็ไปถูกไหมฮะคุณอนุทินบอกว่าตอนนี้เราหมดภาระแล้วอะไรมันวุ่นวายแทนที่เราจะไปรับผิดชอบถือว่าเราหมดภาระนี้ตอนนี้เราอยากทำอะไรตามใจทำได้แล้วหลังจากพ้นตำแหน่งเมื่อเปิดประชุมสภาก็ทำหน้าที่สสเพราะผมยังเป็นสสอยู่ส่วน
อืม อืม
Entertainment Complex
อืม
เออจะเอาต่อไหมคุณอนุทิน
ก็ ก็ในเมื่อเราไม่ได้ทำหน้าที่นี้แล้วเราก็สามารถทำอะไรตามความเชื่อของพรรคได้ซึ่งบางทีเราให้การสนับสนุนเพราะเราเป็นรัฐบาลด้วยกันเพราะก่อนหน้านี้คุณอนุทินพูดชัดว่าในฐานะพรรคร่วมก็พร้อมที่จะสนับสนุนนโยบาย
อ่าแล้วตอนนี้ล่ะ
ของพรรคร่วมรัฐบาลแต่ตอนนี้ทำอะไรตามใจได้แล้วไงคะ
ก็คืออาจจะไม่เอา
ใช่เพราะว่าจริงๆก่อนหน้านี้จุดยืนภูมิใจไทยถ้าไปดูที่เลขาธิการพรรคคือคุณชัยชนกชิดชอบลูกชายของคุณเนวินลูกชายของคุณกรุณาชิดชอบประกาศไว้ในสภาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วบอกว่าไม่สนับสนุนเรื่องของคาสิโนแน่นอน
อ้าว นี่ นี่เป็นคลิปที่นักข่าวถ่ายกันไว้นะ
ค่ะ
ตอนเข้าห้องของรัฐมนตรีมหาดไทยเดี๋ยวรู้สึกจะมีเสียงของท่านอนุทินด้วยไหม
ค่ะ
ตอนที่พูดเขาเรียกอะไรยันที่คุณอนุทินยังไงก็ต้องเอาติดตัวไปด้วยบอกผมหวงที่สุดก็คือยันแต่ไม่หวงเก้าอี้แล้วเอาเลยตอนนี้ภูมิใจไทยถอนแล้วนะฮะมีเสียงท่านอนุทินเนี่ยขอฟังหน่อยสิ
ตอนนี้มันก็ต้องก็ต้องก็ต้อง ดูว่าอะไรที่ที่ถ้าถ้าแต่ถ้าเป็นเรื่องด่วนเรื่องจำเป็นเราก็เต็มที่อยู่แล้วแต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องที่มันแบบ รอให้ จะมันลงได้ไงมัน มัน
เอาหัวหน้าอันไหนเป็นของห่วงที่สุดในห้องอะ
ฮะ
ของที่ห่วงที่สุดในห้องต้องเอาแบบติดไปทุกกระทรวงเลยอันไหน
ยังไม่จบอีกมึงยังไม่จบอีก
นอกจากพระ ไม่แซวอันนี้ขำ
ไม่ไหวแล้ว
หูหู ยัน
อ๋อ
คุณผู้ชมครับนี่หูคือยันต้องติดตัวตลอด